คุณแชร์ด้วยครับแชร์ stream ให้น้องนะฮะ1 2 3 1 2 3ไม่มาฟ้า
อธิษฐานเลยไหมพี่ หนึ่งสอง
น้องเจนนี่น้องเจนนี่
โอ้ยสีฟ้า
น้องเจนนี่อยู่ทุกคนห้าหม้อแรกนะ ไป
<laughs>
พี่เจนนี่มา10 10
เมื่อแสงทองผ่องอำไพ
<laughs> มา1 2
ทุกคนอันนี้โลแรกแล้วนะ
อุ้ยเขียวอ่ะเขียวโอ้โห
โลสองโอ้ยสีเขียว
ทุกคน
เออ
เราต้องโอเคเราต้องใจเย็นละเราต้องใจเย็นเราต้องเรียกฟิลพี่เบล
มา
ต้องตื่นกว่านี้พี่เบลต้องตื่นกว่านี้
เต้นค่ะ
ต้องตื่น <laughs> พี่เบล ครูกายมาเร็ว
เค็มค่า
ครูกายมา
ฮะ แล้วพี่หาแล้วพี่หาเพลงให้พี่
ครูกาย
<laughs> มันเกี่ยวอะไรกับอันนี้วะเนี่ย
<laughs> ครูกายต้องมาแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณหัวใจครับอุ้ยทุกคนขอให้ได้ราตรีเถอะขอให้ได้ราตรีเถอะ
ทุกคน
เฮ้ย
ใช่หนูอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้ค่ะหนูอยากได้
จ้างไง
นาเกลือต้องมาและ
นาเกลือ <laughs> นาเกลือต้องมาแล้วฮะทุกคนพี่เบลเร็วสแนป่ไฟสวัสดีครับทุกคนมาลุ้น 100หม้อด้วยกันเร็ว
ใช สวัสดีครับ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 ทุกคน
เราจะได้
มาดูเราเปิดหม้อนะ
ไหมฮะ 100 หม้อ
ความเกลืออุ้ยหนูเสียดายตังค์จังเลยอ่ะพี่เริ่มรู้สึกเสียดายตังค์ละ
จริงทุกคน จะได้ตังค์นะฮะเอาจริงแบบว่ามันเยอะมากเลยอะมา1 2ไป
<laughs> ไป
วูขาวแบบขาวเลย
ขาวมาก
พี่ติมมาทำไมน่ะพี่ติม
ยักษ์ขาว มาเอาอะไร
<laughs> มาเอาอะไรน่ะ มา20 20 20
15 ละ
พี่
15แล้ว15แล้ว
เริ่มรู้สึกเสียดายตังค์ละ
จริงฮะ1
เริ่มรู้สึกเสียดายละ
ช่ำ
2มาช่ำๆทุกคน
ช่ำๆช่ำๆทุกคน
อุ้ยเขียวเขียวเขียวโอ้โห พี่เบล
เขียว
What the hell
ไม่เกิน
ลาตี
สวัสดีค่ะ
65 เชื่อผม
น้องจ
ไม่เกิน65เชื่อผมโอเคครับ
ี พี่หมาเนาะค่ะ
น้องแจ็คพี่เชื่อน้องพี่เชื่อทุกคน
ไม่เอ้ย แต่ถ้าเกิน โอเคโอเคโอเคนี่แค่แบบนี่แค่10
25
20เองเนาะ
25นะอ่ะ เฮ้ยทุกคน
อ่ะใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
1 2 3
อุ้ยรู้ว่ามันจะเป็นอาถรรพ์ล้างโซ่
โอ้โห ขาวจั๊ว
อ่า
พี่ติมมาบ่อยนะพี่ติม
<laughs>
<laughs> พี่ติมมาบ่อยนะฮะ
พี่เต็มดูรักน้องจีนะ
30 30 30ฮะจางไง
จะไง
จางไง จางไง
จะไง
อุ้ยฟ้า โอ้โหพี่ พอได้แล้วมั้งพี่
อุ้ยพี่จี ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ฟ้ามันฟ้าแล้วไงพี่ตาต่อไปมันต้องทองแน่นอน
ฟ้าละฟ้าละ ฟ้าละโอเคฟ้าละ
ใช่มัน
มา
แน่นอนแน่นอน
35 35ฮะ35ฮะทุกคน ไป เขียว
อืม
เอออุ้ยพี่องได้พี่องก็ดีอยู่ก็ดีอยู่
ครบละหมายถึงคนคุก 555
เออ
คนละหมายถึงคนคุก <laughs> พี่อ้อม
ชื่นใจชื้นละ ใจชื้นละใจชื้นละ
กำลังใจต้องมานะฮะ
ครบละ
ลุ้นเวอร์
จริงราตรีจะมาหรือไม่ฮะ เจ๊ผมแบบ
ใช
เสียเงิน่นะเสียเงินแต่ทองนะเจ๊เจ๊ต้องมาหาผมแล้วแหละเจ๊ ไป
มาแล้วเข้ามาทุกคนแล้วแล้วราตรีจะมาไหม
โอ้โห
ราตรีจะเป็นไหม
ว้าว
ว้าย
ว้าวตรง ว้าวช่วง
ว้าวกี่โมงใช่ไหม
<laughs> ว้าวกี่โมงฮะ เอาคุณหัวใจครับ โอ้โห 40แล้วอ่ะ40แล้วเรามี
<laughs> ว้าวชื่อ
limit ที่ 65นะฮะ40แล้วไป45
สี่แล้วนะ
รอถูกรางวัลราตรี
อุ้ยพี่จี
ราตรีไม่มาแต่เจนมา
จริงเจนมาทำไมอ่ะ
ราตรีไม่มา
บาร์หนึ่งสอง อุ้ยทองทอง
<laughs> อ้าว
อุ้ย
ว้าว
เฮีย
โอ้
ขออีกพร
อุ้ย
คอควายงอหนู555
กู
ว้าย
เฮีย หม้อไม่หมดหม้อไม่หมด
เขารักเราแล้ว
What the hell
พี่จีเต้น
เฮ้ย
พี่เต้น
ไว้
เฮ้ยทุกคน
ไว้
กระโดด
หม้อไม่หมด
กระโดด
ละ 555
กอดคอหน่อย
บอกแล้วนะเนี่ย ว่ามา
เฮียบ้าโบไปเลี้ยว
กี่หม้อพี่จีกี่หม้อ
45 ฮะ
ราคาสุทธิ
45หม้อ
45ว้าว พี่โอ้สะบัดผมหน่อยพี่จี
เฮ้เฮ้เห็นไหมทุกคนการทำบุญทำดีคิดดีนะมันเป็นอย่างนี้แหละเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ
เวอร์มาก 5,555
เฮีย แล้วโม่ไม่หมดด้วยชีวิต
นี่ คงเหลือ55นะคะทุกคนเอาไว้กดเล่นฉ่ำๆนะคะ
เฮ้ จริงฮะเอาไว้กดเล่นนะฮะ
หัวใจ 50K ไปแล้ว
เอาไว้กดแบบซีซั่นหน้ายังได้เลยอะทุกคนดูดิ
ถูกใจแล้วก้า
ขอบคุณครับ
เล่นให้ดูไหมพี่จี ต้องเล่นให้ดูแล้วปะ
ถูกใจแล้วทุกคนได้แล้วต้องมา
เดี๋ยวจะมารีวิวนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ
ไป จ้าไง จ้าไงโอ้ตรงนี้มีวิธี
ดูเครื่องประดับดูอ c เซสซอรี่ดีๆนะคะโอ้โหฉ่ำเกินค่ะแม่นี่
มีขายตลกไหม
อวยอวยอวย
เฮ้ มีขายตลกไหม
อวยอวย
<laughs> นี่แหละฮะช่องนี้แหละฮะขายขำสุดๆแล้วเนี่ย
ฉ่ำฮะ <laughs>
ไม่มีช่องไหนขายขำไปกว่านี้แล้วนะฮะอุ๊ยเขา
อ๋อ
เปิดประตูด้วยว่ะ
ไม่ ตามจริงอ่ะคุณเนเจอร์ก็จะบอกมีขายโง่ไหมแต่เขาไม่กล้าถาม
เฮ้ เอา ขายโง่ขายประจำเลยฮะเอา
ใช่ คุณโน้ตอ่ะเออขายโง่จริง
อย่าขายพัมนะฮะ ตรงนี้มียานะจ๊ะ
อืม
เด็กๆ พังไปก่อน
ตรงนี้มียานะจ๊ะต้องฉีดเลยไหมล่ะต้องฉีดแล้วไหม
<laughs> ต้องฉีดละมุย เฮ้ วางไป
โอ้โหโอ้โห สวยฉ่ำ
สวยปะล่ะ สวยเกินเนี่ย
ไหน
ต้องเบาเพลงลงนิด
ไหนดูเครื่องหัวหน่อยดิ ว้าว
ต้องเบาเพลงโอเคครับเดี๋ยวเบาให้แป๊บนึงนะ
เบาเหอะพี่เพราะเราเปิดตอนสุ่มหม้อไงเรียก feel
ใช่เรียก feel เรียก feel เดี๋ยวเบาให้นะฮะทุกคน
นะทุกคน
อ่ะ โอเค อุ๊ยใครทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ต้องเปิดเพลงกระตึมแล้ววะ
<laughs> เพลงกันตึมเหรอ
เออมันจะเข้านะ
วางไปก่อนทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนนะฮะเราไม่รู้ว่าต้องวางตรงไหนบ้างน่ะ พี่ปิ๊ง โอ้ย ดูหน้าสะกดวกขนาดนี้น่ะเจ๊ลาตี
<laughs>
หน้าวกขนาดนี้
ก็พอกไงพอก แม่พอกแป้งเมเยอร์มาจ้ะลูก
อยากได้สกินนี้
อยากได้ skin นี้เห็นไหมล่ะน่ารัก
เกียมประกวด
skin สวยจริง
นี
อุ้ยพี่ปิ๊ง่ไปไหนวะ พี่ปิ๊ง
และ skin ธิดาฟ้าหยาดฮะทุกคนอันนี้
นี่เลยหนึ่งที
ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้
<laughs> ฟ้าหยาดเหรอ
เอากับเนี่ยคนชอบไปรำหน้าศพเขาชอบแต่งชุดนี้กันไง
พี่
ธิดาฟ้าหยาดน่ะไม่รู้จักหรอพี่
อุ้ยเขาห้ามเข้าตู้นะลาตีน่ะ เขาห้ามเข้าตู้พี่ดูหรือยังหึ
ไง
เฮ้อีตึงอีตึงอีตึงอีแต่ skin นี้สวยนะดูแบบ
ใช่
พัง พังไป อุ้ยวิ่งไปนู้นแล้ว มีหุ่นดักจ้ะ
ชี้หน้า
พี่มีหุ่นดักนะฮะ
ชี้หน้าแนท
อย่าชี้หน้าเน็ต อย่าชี้หน้าเน็ตนะพี่
กูจะชี้หน้านี่บอกมัน
<laughs>
ตีราบอกต้องออกแล้วล่ะไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่ซื้ออีก
อะไรนะฮะ เอ้าโดนได้ไงเนี่ย
<laughs>
บอกต้องออกแล้วแหละจริง
แล้วที่บอกว่าต้องออกแล้วล่ะไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่ซื้ออีกใช่
จริงฮะทุกคน
คุณจีไล่ตุยคนแก้แค้นแน่แน่แน่ 555
เกียมสาบเลยนะฮะถ้ามันไม่ออก
เอออุ้ยทุกคนเขาตายแล้วเขาออกเลยอะ
เกียมวีนละ
ไปไหนพี่ สวยแล้วเขาออกอะทำไงดีอะเอาเพื่อนเล่นต่อน้องก็เล่นต่อนะทั้งนั้นนะ
อ่ะ
เพื่อนเล่นต่อฮะ
ใช่ก็เล่นต่อไปเลยค่ะเราไม่สนลูกใคร
มา มา ช่ำช่ำ
เล่นหมด
ช่ำช่ำ
ไม่สนลูกใคร
วิ่งไปเลยพี่น้องมีอันนี้
ฉันจะมาเดินโชว์ skin
น้องมีหุ่นน่ะ
เออมีหุ่นนะจ๊ะ
มีหุ่นมีหุ่นอุ้ยไม่โดน
หุ่น
อุ้ยไม่โดน ริมเลือดริมเลือด
นี่แน่นี่แน่
ริมเลือด
นี่แน่
ริมเลือดริมเลือด
ริมเดือด นี่
ริมเลือดคืออะไรวะ ตื้อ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 
ไม่รู้ เลือดแข็งไงพี่ถ้าเลือดมันแข็งมันจะเขาจะเรียกว่าริม
ตื้อ ตึกนี่เนี่ย คุณจีไล่ตุยคนแก้เค้นแน่ๆ <laughs> เขาเตรียมอันนี้เราแล้วทุกคน
อุ้ย
อุ้ยอย่าเวียงจี้
แต่หน้า แต่หน้าวอกสะใจมากอ่ะ
เห็นไหมล่ะบอกเลยว่าหน้าวอก
จริง หน้าก็พอคอไม่ต้อง
มาพี่จะวนตรงนี้ใช่ไหม
ไปเรียนแต่งหน้ามากับ นี่ไงพี่ราตรีไปได้สูตรเจมิงมาไง เจมิงซ่อมพัดลม
เจมี่ เจบิ้งต้องเข้า
ใช
อุ้ยคนนี้มันจุกเป็นว่ะ
่ ฝนจะตกล่ะฟ้ายังส่งข่าว
อุ้ย พี่เอามีหุ่นนะ มีหุ่นนะ นี่เนี่ยไม่ต้องวิ่งไปตีจบ
นี่ไง เลิศมากพี่
ๆนี่แน่
นี่ ให้หน้าเทาๆ
ทุกคนดูหน้า
คนสื่อสาร
ความวอก นี้นะใครจะไปสู้
จริง เอา
พี่ทำอะไรครับอุ้ยแม่งเอ้ย ไม่ให้ไปไม่ให้ไป
ความเลิศไง
พี่ติมแม่งเขาตายแล้วเขาออกอ่ะพี่ติมออกทำไมอ่ะพี่
ใช้เมเยอร์เบอร์หนึ่ง
มาเล่นกับเจ๊ราตีโกนหน้าวอกขนาดนี้ไม่อยากเล่นกับ
ชอบเลย
ไม่อยากเลยเอ้ากดตีไม่ได้
<clears throat> กดตีไหมได้เลยเหรอคะ
ไม่อยากเล่นกับเจ๊เหรอฮะหน้าวอกขนาดนี้นะ
<clears throat> ใครจะสู้ใครจะสู้
ปวดเสบปวดร้อนไปหมดแล้วอุ้ย
อืม
เขากำลังจะเล่นกับระบบ เขาก็กำลังจะเล่นกับระบบ เอายังไงพี่ อยู่ในนั้นแหละ
ป้าบ ป้าบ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 
อยู่ในนั้นแหละ
ใช่
อ้าวอ้าว
นี่แบบนี้เลย
จางไงจางไง หุ่นมันอักนะพี่ เออถีบไปก่อน
เออเออบุกบุกบุก นี่นี่ใช่ไหม
อย่าถีบฉันนะ
โรเพโรเพ
<laughs> ดูบีบคอ
<laughs> เออ
พี่ไปไหนจ้า
จะบีบคอ ไปไหนแล้วจ๊ะ
เดี๋ยวเราไปดักเราเอฟเซฟ เชื่
มาดูเจสเต้นคาบาเล่นี่มา
อพี่ อุ้ย ไปไหนวะ อุ้ยไปไหนไปไหน
เอา ทำเสื้อหายทุกคน
<laughs> ทำเสื้อหาย อ้าวพี่จีน
ไง
อุ้ย <laughs> มีพอไปโดน
ตานี้ราตรีมงลงแบบจริงๆ
ตอนนี้มุงลงไปจริง skin สวยนะ skin เนี้ยทุกคนเอาดีๆ
จริงทุกคน
เอาไปหนึ่งที
หุ่น หุ่นสับมากทุกคนดูดิ
จริง หุ่นสับจนหลับใน
ใช่
อุ้ย
ตัวเล็กตัวน้อยเอว22
จริง ตีเจ้ทำไมล่ะฮะตีเจ้ทำไม ดีเนี่ยพวกไม่ชอบลำใช่ไหมจ๊ะ
มานี่มา ใช
ไม่ลำไปลำต่อในนิวรนะจ๊ะ
่ มาเดี๋ยวเจ๊จะลำที่ดาฟ้าหยาดให้ดูนะจ๊ะ
พี่ดาไฟอะ วิตรงนี้มีหุ่นแล้วนี่หว่า วางนี้ดีกว่า
อืม อืม
เฮ้ยพี่ตรงนี้ไม่มีเลยเหรอ
เอ้ย
เล่นราตรีจนง่วงนอนแล้ว 5,555
เย็นราตรีจนง่วงนอนจริง อุ๊ยใครพังหุ่นน้องอ่ะ
โคราตีมันสวยอย่างนี้ยังไงนะจ๊ะ
หน้าวกขนาดนี้นะพี่อย่าบูลลี่นะ
ใช่
เหมือนได้ยินเสียงติมอยู่ตรงนี้เลยเมื่อกี้ พี่ติม ส่งเสียงออกมาหน่อย
เอล 22มินเอลบางเอวดีจนชายชาตรีบอกให้ไปกินข้าว
อยู่ไหนอย่าให้ฉันรู้
อย่าให้ฉันรู้นะฮะ ไปไหนวะ
แบบมันต้องรู้แบบมันต้องรู้แบบว่าควบกล้ำวอแหวนอ่ะอย่าให้ฉันรู้
อย่าให้ฉันรู้
เออ
ใครน่ะใครน่ะ
พี่จีก่อนลง stream ไว้ให้ดูหน่อยว้าย
วาย
ว้ายนี่
อุ๊ยไอหนุ่มคนนี้มันเล่นเป็นน่ะ เล่นเป็นใช่ไหมหืม
อืม
อ้าวเกิดมาอย่างนี
เล่นไม่เป็นกูจะเล่นเหรอนางบอก
้ มาอย่างนี้ก็เตรียมซะพี่ หนึ่งสโลปหนึ่งสโลปต้องไปแล้วแหละ
เอาเอาเอา
ไป
แกนี่แหละจะ
จะไง โดด
ไป
โดดเท่ากับขีด
นี่ เอา
อ้าวทำไมไม่โดนอ่ะ
ยังไงยังไงพี่ปิ๊ก
ทำไมไม่โดน ทำไมไม่โดน
เอา เอ้ยเอ้ย
นี่ไง รู้จักริมเลือดไหมพี่
มันตัวเลื่อนเหรอ เนื้อลื่นๆเนื้อลื่น
<laughs> ไม่ทุกคนถ้าเอวบางอ่ะต้องเป็นนี่ ต้องเป็นอะไรวะ
ๆน้องเบลเหรอ
ใช่น้องเบลน้องเบลเอวสับ
<laughs> น้องเบลเอวสับสับไปสับมาก็ได้หลับก่อน
เอวสับขนาดนี้นะ พี่ติมทำอะไรเอ่ย โอ้โหเขามีหวายด้วยอ่ะ
เจเบลเอล22เหรอ
เขามีหวายใช่ปะมีหวายใช่ปะแต่เขาว่าหวายสวยนะ
ใช่ <laughs> อันนั้นคนละหวายพี่มันคนละหวายอันนั้นหวายก็มีคาเซ่โอ้ย
อุ้ย อ่ะคนละหวาย
อะไรของมึงเนี่ย
อุ้ย ไอ้คนนี้มันเล่นเป็นเนี่ย
เออเฮ้ยมันเล่นเป็นเหรอ
เฮ้ย
เอ้ยกูก็เล่นเป็นเหมือนกันก็บอกมันไปดิ
น้องก็เล่นเป็น น้องก็เล่นเป็นพี่
เออกูก็เล่นเป็นเหมือนกันเออ
น้องก็เล่นเป็นเล่นเป็นก็แปลกละ นี่แหละทุกคนดูนะคนที่ไม่ใช่
เออ
main เซิร์ฟไม่ใช่ main ผีก็จะเล่นอย่างนี้แหละ
ทุกคนดูนะดูนะ
เฮ้เฮ้ นี่ไงหลบ
อืม
หลบแบบดิจิตอลพี่จะปาอีกนานไหม
เออเออที่
มีดพี่มันจะมัน
แต่ไม่
หนึ่งครับ
เกินไปละ
เก่ง
ใช่
เล่นเป็นแต่ไม่เก่ง เล่นไม่เป็นเลยทุกคนไม่เป็นจริงอ่ะ
ใช่แล้วก็ไม่เก่งด้วยครับ
<laughs> แล้วก็ไม่เก่งด้วยนะฮะแล้วก็ไม่เก่งด้วยสักทีเถอะพี่
ใช่ไหมพี่จี เออ ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
มานี่อย่าบีบคอผมนะเจ๊ บีบคอผมเสียงผมแหบหมดแล้ว เออ อุ้ยตีไม่ทันน่ะเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิลำอยู่ตรงนี้แหละอะชุดลำขนาดนี้นะ
เออเอออ่ะลำชุยฉายโชว์ไปหนึ่งแมตช์
ไอ้นี่ไงนี่ไงรูปแบบดิจิทัลเอาจะไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ้ย
จะไง จะไง
เฮ้ย ยังไง
รู้จักริมเลือดไหมฮะ หักคอไปก่อน เจนทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ
อ้าว
นวดนวดให้นะจ๊ะ
เริ่มโหดแล้ว
จัดกระดูกจัดกระดูก
เฮ้ยทำไมเขาออกอ่ะเอาเขาตายป่ะ
ราตรีสวยนะแต่หนูสวยกว่าราตรีจ่ายไปคุ้มนะแต่หนูฟรี
เออ
อ้าว เล่นตอนนี้เสร็จพี่จะลงไลฟ์เลยเหรอครับ สักคู่หนึ่งก็ได้ฮะ ทุกคนอยากดูต่อปะล่ะ
โอเคครับ
ทุกคนอยากดูต่อเปล่า
เอาไงล่ะ เออพี่ว่าไงหนูก็ว่างั้นละค่ะ
จริง
นกเชื่อพี่ตานะคะ
ว่าแต่พี่จีนอะไปไหนก่อนที่จะพี่ตาน่ะพี่จีนไปไหน
<laughs> พี่เจนอยู่ไหน
จริง
สัมผัสได้
พี่จีน มันไปไหนวะเนี่ย
เอ้ยทำเสียหายแล้วอืม
พี่จีนประตูอยู่นี่ สวยละสวยละ
ฉลอง
ฉลอง
อ้าว
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้น้องจีนนะฮะรักทุกคนเลยนะฮะ
ได้
แค่ทุกคนมานั่งดูกันก็ดีใจแล้วเอ้า
ถือมากครับ อุ๊ย
จีน ประตู
เจน
ไม่จีนเข้าไปไหนวะอ๋อเห็นละ พี่ เฮ้ยทำไมมันจับอย่างนั้นนะมันจับปากเหรอ
เออมันบีบปากดูดิดูดินี่
ทำไม ต้องบีบปากพี่เจนด้วยนะเจ๊
นี่บีบแก้มเฮ้ยน่ารักเกินแม่
ดีเลย
เขาบีบแก้มไง พี่เจนมานี่เดี๋ยวนี้พี่เจน
บีบเกมให้พี่เจนเหรอ แกก็เกินไป
เออบีบแก้มพี่เจนน่ารักนี่ไงล่ะบีบแก้มมูเจ็บหน่อยนะจ๊ะอย่างงี้
เฮ้ เฮ้ ทุกคนเดี๋ยวน้องจะพยายามฝึกเล่นให้โหดๆนะ
เลย
แต่ตอนนี้น้อง
ใช่
ยังนะน้องยังตอนเนี้ย
นี่
โอเคฮะทุกคนหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปที่ผมทำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่อง GR แล้วก็ตีหมูกรอบของพวกเราไว้ด้วยนะครับฝากด้วยนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย